พี่หน้าพี่หลัง โอ้ ตาย
พี่น้อง กุ้ง ครับ เพิ่นไปใส่ตุ่มมาเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ครับ
ไปตัว
อืม
เบิ่งตัววิธีลงไปยำ มันบ่ได้มื้อเนี่ยว่าเป็นได้บ่
<laughs> เอาหมู่บ้านใดก็มือ
ได้ก็มื้อนี้ว่า
มือโอ้ โอ้ โอ้ปลาคอคอก
เปิดกุ้ง พอควักก็มีกุ้งก็มีมันก็เป็น
ลูกปลาคอเออ เออ
ลูกกุ้งก็หลาย
ลูกกุ้งก็หลายที ครับสวัสดีครับช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยามตุ่มครับพี่น้อง ครับ เจียนหาป่าเนาะครับเนาะ ไป
หนักเงียบหนักเงียบไปแต่เถอะเด้อยังเด้อ
ครับ คุณน่ะ โอ้ยคุณน่ะแตกเซลๆอยู่ป่าน่ะ
เออเขาจะถือปลากันว่า
วันเขาคักมันยังบ่
ว่าเนี่ย
ครับ ใส่ถีบไว้ครับพี่น้องมายามแต่ยามมือเช้า ยามมือแลงยามได้บ่ครับเนี่ย
ได้คือกัน
มันสิถึกบ่ยามมือเช้ากับยามมือแลงอันไหนมันถึกดีกว่ากัน
ยังมาเศร้าบ่ได้
สู้ยามมือเช้าบ่ได้ติ นี่ครับพี่น้อง ตุ่ม ตุ่มกุ้งตุ่มปลาอูดโอ้ยยังอ่ะนะ
งูงู
งูงู <laughs> ถือขวดงู
โอ้บ่มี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  นั่นเอ้ย
พูดนะโอ้ พี่น้องว่าเป็น มีหอดงู งูแต่เตี้ยโอ้ท้องไข่ลองแรงอยู่ อิ่ม
เขาไปกินเขาไปกินปลา
มันอิ่มแห้ง ครับ
กินปลาซิว
เออครับพี่น้อง นี่ครับ ได้สุอย่างมีฮอดปลาปลาซิวปลาขาวปลาสลิดเด้อครับพี่น้องบ่แม่นปลาปลากระดีปลากระเดิดเด้อครับปลาปลาสลิดน้อยโอ้ก็ได้กินอยู่ครับพี่น้อง
ตามมันแห้งมันแรงหั่นละ
อือ
แห้งแล้งคักโพด
ปีนี้ฝนหลาบ่หือมันจั่งใดหือมันสิแล้ง
มันฝนบ่หลาแล้วมันแรงจะเฮ็ดนี่ล่ะ
มันแล้งติ <laughs> โอ้พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นชึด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 พี่น้องพู้นน่ะเป็นไดอืมได้บัตรละยุบอยู่บัตรละกำอยู่เนาะ
หลังละยุบละยิบ
อืมครับอืม
โอ้ เป็นจั่งซี้
<laughs> คือเป็นจั่งซี้ <laughs> เอาเมื่อวานผมยกสะดุ้งอยู่นี่มันก็ถืออยู่ได้กุ้งคือบ่เข้าตุ่มเจ้า วานสิอาญะพุ่นนี่
บ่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 มันมันบ่หลายพอ
อืม
มันหลายพอนี่แต่ละหลังนี่หลังละเป็นเกือบเกือบถ้วยพุ่นเด้
อืมนั่นครับพี่น้องเบิ่งวิธีเพิ่นใส่ครับเบิ่งวิธีใส่พร้อมผู้ลางคนเห็นแล้วอยากใส่อยากอยากไปซื้อมาลองใส่ลองเบิ่ง
ง่ายๆตัว
อืมใส่ง่ายๆ
เสียนอนกินบ่ได้ใส่เหงื่อใส่
ครับเอาไม้
หญ้าอิหยังยาก
เอาไม้สอดเข้าไปอัน
คัดเพื่อให้มันโล่งบ่ให้ปลาให้กุ้งที่เข้ามามันตาย
โอ้ โอ้
บ่คัดก็ได้
บ่คัดก็ได้
แม่นแต่เราเฮ็ดไว้เพื่อให้มันโล่งบ่ให้กุ้งให้ปลามันเข้ามาแล้วมันตายเพราะว่าเราใส่ไว้เบิดมื้อ
อืม เออหมดคืนติหมดมื้อ
เบิดมื้อเบิดคืนกุ้ง
โอ้พู้นน่ะจักตัวหั้นน่ะ
นี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งงูพี่น้อง
ปลาสลิดแล้วก็มีฮอดงู
<laughs> งูสองตัวสามตัว
โอ้ ว่ามันใส่เอางูเว้ยเอางูไปอ้อมบ่ลอกหนังดีๆแล้วอ้อมบัด
แม่นบ่ขาวร่อนบ่
โอ้ยคักเฮ็ดส้ม
เฮ็ดส้มบ่
แม่นเฮ็ดส้มไปขายให้หมู่
อ้าวผัดว่าอีกละ ไปขายให้หมู่แต่ว่าเจ้าของบ่กิน
อืม เจ้าของบ่กิน
<laughs> สุดยอดเจ้านี่ <laughs> ครับโอ้พี่น้องพูดน่ะกินจนท้องไข่อ่องแรงๆอยู่แหมเดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นสิจับขึ้นมาโซ่สู่เบิ่ง <laughs> งูเด้อครับพี่น้องพูดน่ะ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 ครับเพิ่นใส่อันนี้เพิ่นได้ซุมื้อแล้วครับพี่น้องงูจนสิ้นครับพี่น้องจนบ่คิดย้านว่าเถาะไป
อ่ะมาเอางูไปปิ้งเอาเปิดออกแล้วบ่
<laughs> บ่ล่ะ
นี่ครับ
เอื้อน
อืม
โอ้ย
ให้มันให้มันคนเนี่ยว่าแม่ม่านเนี่ยนี่ใกล้สิออกแล้วนี่ใกล้สิออกลูกแล้วนี่เป็นแม่ม่าน
แม่นบ่แม่นเงียบ่ในหั่น
แม่ม่าน
มีใคร
นี่คือปลาครับ
ป่า
ปลาในท้องเสแตกปลาแล้วนี่นี่
<laughs>
จะเอาไปเฮ็ดส้มอยู่
ฟักดีๆบ่
ฟักดีๆขาวจนพุ้น
มีสองตัวนี่ผมเห็น
ออกไปแล้ว
ออกแล้วบ่ไปพี่น้อง
มาเด้อให้สิกินก้อยกุ้งสดๆนี่กุ้งเต้น
นั่น
<coughs>
อื
อะไรอยู่หลังแล้วโอ้โถหลังนี่ไข่ไว้หลังนี่
โอ้ หลังนี้ไข่
โอ
อืมเล็กน้อยบ่
้ นี่ฮอดปลาเข็ง ปลาเข็งหน้าเด้อนี่บ่แม่นปลาเข็งบ้าน
อืม ครับพี่น้อง จนเดียวบ่เห็นกุ้ง แล้วน้ำมันขุ่นเนาะมันก็เลยดำเร็ว ซักได้บ่ครับเนี่ย
ได้
ซักได้กันอืม
อืม ได้
พอหลังจากเขาอันช่วงหน้าแล้งเขาก็ขึ้นไปซักบ่
อืม อืม ยองยองยองจริงๆก็ออกแล้ว
อืม อืมครับพี่น้อง ครับ เอาเมื่อบ้านไปเรียกเขาตัวบัดที่นี่เรียกช่วยกันปูมันเจ้าได้มือละดองอยู่บ่เนี่ย
ได้เนาะ
ไปดองโอ้พี่น้องพี่น้องปูหน้าครับพี่น้อง เนี่ย เมียตัวใหญ่
ใครสนใจอยากเลี้ยงมาเอาเด้อ
เนี่ยอยากได้ปูไปเลี้ยงเด้ คนบางคนเขาเจ้าเฮ็ดเป็นฟาร์มพุ่นแล้วครับนี่ปูบ่อึด
แขกฟรี
เฮ็ดฟาร์มปูปูหน้าขาย ไป ตุ้มน้ำมนต์ก็มาอยู่ครับพี่น้องผู้นายกสะดุ้งอยู่ทั้งคุณละ ตั้งสะดุ้งไว้ ปลาบ่อนว่าสั่นไหม โอ้ชืดชืด
เป็นท่าไว้หลังนี้
เฮ้ บ่
บ่คือหลังมันหัน
อืม ของคนนี้เราก็บ่ค่อยถือที่นั่นเรากู้ขึ้น
โอ้ย
อืม
บ่เป็นท่าดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มันคือบ่
บ่ผ่านบ่ผ่าน
มันเป็นน้ำน้ำบ่ขึ้นบ่ยังไง
น้ำบกปลากระเวิด
น้ำบ่ โอ้ลงไปน้ำน้ำติ ถ้าถ้าน้ำขึ้นมันค่อยสิมาใหม่
แม่น แม่น
โอ้ ครับพี่น้อง อันนี้ตัวกั้นให้มันดาเข้ามาบ่ครับเนี่ย
แม่น
นี่ครับพี่น้อง
เฮ็ดให้มันหลง
เฮ็ดให้มันหลงดาเข้ามาดาเข้ามาเข้าปากนี่ปากตุ่ม อืมครับ โอ้สลาดเนาะครับเนาะผู้คิดคนเนาะ ตะกี้มีแต่ยกจอมเอาเนาะตะกี้
แม่น
ใส่อันอิหยังใส่ขวดโคกบ่
โคก
<laughs>
เอา
ที่นี่นี่ท่านสมัยครับ คิดค้นอุปกรณ์การหาปลาขึ้นมาใหม่เลย
ได้คันน้ำน้ำมานี่ได้สุแนวปลาดิ
เอออันเนี้ย
แม่นปลาคอปลา หักกล้วยปลาโลดปลากระแยง
อืม ขั้นน้ำขึ้นนะเตี้ย
แม่นได้ได้ครับ
นี่ครับมันเป็นอย่างนี้ เชี่ยเชี่ยเชี่ยอันเนี้ย โอ้
โอ้บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน
อีกแล้ว
แต่ก็ได้อยู่หยิบหน่อยนึง
อืมนี่หอดงู
แต่งูนี่บ่พลาด
งูหัวผาด <laughs> พี่น้อง อืมอืม
ทางว่าแม่นปลาไหลแท้นี่
โอ้ยเนาะถ้าแม่นปลาไหลนี่เออ
โอ้งามครับงูตัวนี้งามสงสัยเป็นงูสาว
โอ้งูไหม
งูผู้สาวเนี่ยถ้าแม่นคนเป็นเป็นสาวช้ำน้อยนี่กำลังงาม
เออ อืม ปล่อยไปเออ
ปล่อยไป
มื้ออื่นก็เข้าใหม่
อื่นเข้าไหมปล่อยไหมอีกคือเอา
<laughs> ปล่อยมาอีก <laughs> อืม ครับ ได้ทั้งหมกได้ทั้งก้อย ได้หลายอย่าง หอยก็ได้ก้อย
แม่นมันได้หลาย
กุ้งก็ได้
ได้หลายอย่าง
อือ
บ่ได้อันนึงก็ได้อันนึง
อื
ได้กิน
ม ดีเนาะ
บ่ได้กุ้งก็ได้ปลาบ่ได้ปลาก็ได้หอยบ่ได้หอยก็ได้ปู
อืม ครับพี่น้อง
รับรองว่าได้กินแท้แน่นอนใส่อันนี้
เหลืออยู่สองหลัง
ดักอันนี้ โอ้ยมันหยังหั่นโอ้ยมีแต่งู
หือ
ตับเต่า
เต่าบ่
โอ้ย
เต่าก็มี มาเบิ่งครับพี่น้อง ของเราเขาเอาอีหลีเอาสุอย่าง <laughs> พูดนะพูดนะพี่น้อง อาจสิเลี้ยวบ่เห็นเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเทก่อน
โอ้ ว่ามันเต่าหกหอยไง
ไว้ไง อ้าว
<laughs> อันนี้ก็เป็นงูอีกชนิดหนึ่งเด้อนี่เด้อนี่
อ้าว ไอ้งู
นี่
งูหยังเนี่ย
งูสวยงามครับนี่
งูสวยงาม
อนาคอนดาน้อยอนาคอนดาอีสาน
โอ้ โอ้เจ้าคือจ่ากล้าจับ
เนี่ยว่ามันเต่า งูมีพิษ
งูบ่มีพิษบ่
งูมีพิษ
ไม่มีบ่มีมันก็สิกัดเฮาคือเก่าล่ะเฮาก็ติด กัดเจ็บหน่อยๆบ่
พวกนี้อาศัยอาศัยสีคมคู
ข่มขู่ติ
แม่น
ส่งดูร้ายบ่
ใส่สีขันมีศัตรูมานี่มันมันสิเปลี่ยนสีได้
บ่
งูประเภทนี้
อืม
เอาใส่สีคมคู ศัตรูกับบ่กล้าเฮ็ดว่ามันมีพิษจังซี่นะ
<laughs> ครับพี่น้อง ทำรุ่นหลังพุ่น เจ้าคือบ่ใส่ให้มันสุดเทิงพุ่นบ่
ปลา หกทางบ่ได้
ติ
อืม
อืม
ปลาหกปวด ทางบ่ได้ ทางในน้ำเฮาก็ย้านมันถือแข้งถือขา อันตราย โอ้ยบ่เป็นท่าหรอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่ว่าก็พอได้กินได้อยาก พอได้เล่ม โอ้ถือแตะปลาบัน
ฮะ พุ่น
ปลาสลิด
ปลาสลิดบ่
แม่น
อืม เดี๋ยว มาพี่พี่น้อง บางนี่ถือปลา
โอ้ถือแตะปลานี่ก็เลี้ยวเลี้ยงแล้วเลี้ยวง่ายแล้ว พ่นน่ะเห็นบ่
โอ้ยปลาเข็งปลาสลิด
อืมปลาสลิดขาว
โอ้นี่ มันท่านได้ตัวใหญ่คันตัวใหญ่มันสิอันนั่นอยู่เนาะ
กำลังกำลังเป็นสาวครับนี่กำลังเป็นสาว
ครับ คุณ
ตัวแม่ครับตัวนี้นี่นี่นี่สังเกตเบิ่งนี่ครับแก้มก็ออกแดงๆนี่เป็นตัวแม่
<laughs> ตัวผู้เป็นยังไง
คันตัวผู้สิเป็นสีเลื่อนๆเล็กน้อยดอก
หน้าดำบ่ <laughs> ลื่นๆบ่
อืม
อืม สวยงามแน่ติ นี่ครับพี่น้อง โอ
โอ้มีกี่กันเนาะ
้ครับแล้วง่ายอยู่ครับพี่น้อง มายามซุมือครับพี่น้อง จนกว่ามันสิเศร้าถือพู้นล่ะค่อยสิกู้เนาะ
เนี่ย
ครับ สะอ่อน
นี่คำมันแรงมันแห้งหั่นละ
อืม
ทำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ แห้งมันแรงคักโพด
เพิ่นว่าเดือนนี้ตัวเพิ่นนั่นว่าอั่นฮอดขวบมันสิ ฝนมาน่ะ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
อืมครับ
มือนี้บ่
อืม
บ่หมาปานใดมือนี่
มื้อนี้บ่มาปานใด <laughs> ครับ
แต่ก็พอได้กิน
แต่ก็พอได้กินบ่เสียเที่ยว
แม่น
ครับ ครับพี่น้องก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับฝากพี่น้องเฮาครับ ครับการหาอยู่หากินของคนอีสานเนาะพี่น้อง
ทำมาไหม
ครับ
ทำสักทั้งหมด
นี่นะครับพี่น้องช่องนุ่มหนามนคนหน้าดำหลากหลายครับพี่น้อง หาตาแนวให้พี่น้องเบิ้งครับพี่น้อง ผู้ลางคนก็ใส่หม้องเขาเจ้าพูนอยู่หนองเดินพุ่น บ่ได้ไปเบิ่งน้ำเพิ่นจักเทื่อ เขาเจ้าใส่อั่น ใส่หม้องพายเรือใส่หม้องเห็นไหม ไป โอ้ห้างนกบ่หั่น
งาน
ห้างนกกระจาบมันนั่นคือมาอยู่จังซี่เนาะ มันคือบ่ไปอยู่น้ำต้นนี้อันต้น
เฮ็ด เฮ็ดทาเขา
เฮ็ดทาเขา
แม่น
ทาเขามันนั่นนั่นบ่
คือหมายถึงว่าเขาซุมนี้ถ้ากล้วยบ่กินนี่ กล้วยงัวกล้วยบ่รองนี่จักหน่อยมันก็ถอก
นก อืม
แต่ว่านี่พอพอมันถอกปั๊บลูกมันออกมาถึงมีอาหารกินเลย
บ่ บ่ต้องไปไกล
งาน
ครับโอ้โหผู้ผู้เชี่ยวชาญ ครับพี่น้อง ครับก็เป็นอีกคลิปหนึงครับพี่น้องฝากพี่น้องเฮาครับช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้อง ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตของคนอีสานครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับพี่น้อง เอามื้อนี้ก็
เห็นแตะปูกับหอย
อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะครับเนาะ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ <laughs> สบายดีมื้อหน้าพ้อกันใหม่
สบายดี